สวัสดีครับวันนี้พวกผม Re Yuuki TV นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม7บาปนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับผม ในเกมนี้นะครับผม ก็ มีตู้ใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือ โทสะโหมกระหน่ำนะครับผม นั่นก็คืออัศวินแห่งโทสะเทพอสูร มีเลโอดัสนะครับผม เมลิโอดัสดิระดับ SSR นะครับผม สุ่มคัดสรรเพิ่มอัตราปรากฏอัศวินใหม่ จะเพิ่มอัศวินใหม่ ลงในร้านเหรียญหรือสุ่มอัศวินในภายหลัง อันนี้ อัศวินในภาพเป็น ระดับ UR นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูอัตราการได้กันนะครับผม อัตราการได้ของอัศวินโทสะเทพอสูรเมลิโอดัสนะครับผม อยู่ที่ประมาณ 0.5 เพิ่มอัตรานะผมนะ ตั้งต้น SSR นะผมมีโอกาส 3% นะ นี่ครับก็จะมี ตู้ SSR จาก ตู้ที่แล้วมานะผมอย่างเช่นไอตัวลุงหนวดเนี่ยเทอะไรวะ อาทิตย์สาดส่องนะครับผมเอ้ยอาทิตย์สาดแสงนี่ แม่งพูดผิดอีกแล้วอ่ะ มีโอกาสได้ 0.1 0.14% นะครับผม ไอตู้เนี้ยผมอยากได้ลุงหนวดกับ ไอเทพมิลิโอดัสแค่2ตัวนะผมหรือแม้ก็ไออะไรวะ ลีโอเนสนีโอเนสเจ้าหญิงอลิซาเบธก็ได้นะผมนะ3ตัวเนี้ย เอาตัวไหนก็ได้อะถ้าสุ่มได้ก็จะสุ่มนะผม โอเคครับถ้าคลิปนี้พูดติดอ่างอะไรก็ต้องขออภัยนะผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมไปเลย30เพชร เปิดไปเลยการันตี30เพชร ไม่ใช่การันตี SSR นะการันตีฟาร์มเกลือผมเนี่ยแหละ แหม ไปเลยครับผม มีหมูมาเพื่ออะไร นี่แปลงร่างครับผม เราจะสวนไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยสวนว่ะ เย็ดโด เอาเฮ้ยมีลุ้นว่ะ ไอ้ตู้เนี้ยแม่งมีดราม่านะผมก็ นะ อะไรวะเพจซื้อบื้อเนี่ยเขาสุ่มไป90ไม่ได้นะผม เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้ไหมนะผม อันน่า เรียบร้อยเรามาดูกันว่าเราจะได้ SSR ตัวไหนนะผม ตัวเดียวด้วย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าได้ตัวอะไร โอเคไปแล้วหนึ่งตัว ตัวอะไรเอ่ย เขี้ยวประหลาดอัศวินศักดิ์สิทธิ์ จูโดเหรอ จูโต้หรือว่าจูโดวะช่างมันเถอะ ต่อไป เขี้ยวประหลาดอัศวินศักดิ์สิทธิ์ กอกิอุส ต่อไปหินสีทองครับผม วอลล็อกหัวหน้า อะไรวะสเลเดอร์ อ๋อโอเคโอเค ลงหนวดเพลิงที่ลุกโชนอัศวิน ดาน่า โฟเคน ทองอีกแล้วครับผม นักผจญภัยเลเจอร์ สีเงิน เขี้ยวประหลาดอัศวินศักดิ์สิทธิ์กราติอุส ได้แล้วหนึ่งตัว สีเงินอีกแล้วผม บูบาลาก้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ มามัส สีทองอะไรเอ่ย เยโดเมลิโอดัสกูได้ด้วยไอ้สัตว์ อัศวินแห่งโทสะ เทพอสูรเมลิโอดัสครับผมพลังโจมตี550พลังป้องกัน320พลังชีวิต 6,400 โอ้โหกูได้สุ่มได้ครั้งเดียวนี่คือแม่งโชคดีมากนะ ถ้าใครชอบคลิปสุ่มกาชานี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ขอปิดนะครับบ๊ายบาย